เรื่องราวของฝนฟ้าอากาศกันบ้างช่วงนี้เรื่องของพายุฤดูร้อนยังคงต้องเตือนกันอยู่
ค่ะ
ครับ
นะคะล่าสุดเนี่ยที่ทางด้านของจังหวัดมุกดาหารอ่วมเลยหนักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งแม่ค้าแม่ขายรวมไปถึงประชาชนได้รับความเดือดร้อนคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
โอ้โห
โอ้โ
ลมแรงมาก
โอ้โห
ฮ
คุณผู้ชมดูสิ
เปียกหมดอะแบบเนี้ย เตรียมของมาขายไม่ได้แล้วนะ
ลมแรงมากแล้วก็เห็นใจจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่เตรียมมาเนี่ยปลิวว่อนไปหมดเลยแล้วก็บริเวณถนนชยากูลนะคุณผู้ชมปรากฏว่าเสาไฟส่องสว่างอ่ะมันล้มตึงลงมาตรงบริเวณเกาะกลางแบบนี้เลย
โอ้สภาพ
อันตรายมากนะเพราะว่ารถราที่ขับผ่านไปนี่เคราะห์ยังดีนะที่เขาเนี่ยไม่ถูกเสาไฟเนี่ยล้มทับนี่
ครับ
มันล้มเป็นแนวระนาบ
อ๋อมันอยู่ตรงกลางพอดีใช่ไหมแนวราบแบบนี้
ตรงนี้แบบนี้พอดีเลยแต่ถ้ามันล้มไปอีกทางนึงอ่ะอันนี้น่ากลัวแล้วก็รวมไปถึงบ้านเรือนประชาชนคุณผู้ชมหลังคาบ้านเนี่ยปลิวว่อนพังเสียหายแบบนี้เลยนี่คือลักษณะเป็นบ้านไม้
โอ้อันตราย ครับ โอ้โฮ ไปทั้งแผงเลยอะ
ค่ะ
ไปหมดแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังกันนะคะเพราะว่าในเรื่องของพายุฤดูร้อนยังคงอยู่กับเราค่ะ
หลังคาเออ
ค่ะในขณะเดียวกันคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ที่ทางด้านของมุกดาหารแต่ว่าอุบลราชธานีก็เจอเรื่องของพายุฤดูร้อนเหมือนกันแต่ว่าที่นี่หนักกว่าเพราะว่ามีทางด้านของลูกเห็บตกถึงห้าอำเภอด้วยกันค่ะคุณผู้ชมดูคลิปนะคะคือจะเห็นว่าเขาบอกนะว่าลูกเห็บเนี่ยตกยาวถึงสามสิบนาทีด้วยกันแล้วมันมีขนาดใหญ่เท่าหัวแม่มือค่ะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนางคำนางรวยนะคะได้มีการเข้าสำรวจบ้านเรือนของประชาชนคุณผู้ชมในเขตพื้นที่อำเภอวารินชำราบนะคะแล้วก็อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะพบว่าบ้านหลายหลังเลยเสียหายอย่างหนักนะคะแล้วก็หลังคาเปิดมีกระเบื้องแตกรวมไปถึงต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยหักโค่นลงมาทับบ้านเรือนของเจ้าหน้าที่ด้วยส่วนที่บ้านหาดคู่เดือค่ะตำบลแจระแมนะคะก็มีการก็เสียหายเหมือนกันคุณผู้ชมคือเรียกได้ว่าแพขายอาหารเนี่ยพังเสียหายไปกว่าสิบร้านเลยในส่วนของเรื่องของการเยียวยาความเสียหายเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีการเข้ามาสำรวจแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือค่ะเพราะว่าหลายอำเภอเยอะถึงห้าอำเภอแปดตำบลสิบหกหมู่บ้านเนี่ยเรียกได้ว่าเสียหายหมดเลยนะคะนอกจากนี้ทางด้านของเจ้าของแพขายอาหารเนี่ยก็บอกด้วยว่าตอนแรกเนี่ยขายอาหารอยู่ดีๆเนี่ยแพอาหารที่เกิด
โอ้โฮ ครับ ครับ โอ้โ
โอ้โ
แล้ว
ฮ
หไปหมดแล้วอะ
ปรากฏว่าพอพายุมาเนี่ยลูกค้าก็ต้องวิ่งหนีกันกระเจิงเลยยังไงเนี่ยอาจจะต้องเช็คเรื่องของฟ้าฝนกันช่วงนี้
อ่ะ ระวังกันด้วย ใช่ค่ะ
ตะกี้เห็นต้นไม้ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะ
ค่ะ
อืม
ร่วงลงมาเหมือนกันนะครับ